มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุ้นรวยงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 งวดนี้คึกคัก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ออกผลรางวัล บรรยากาศก่อนหวยออก นักเสี่ยงโชคเซียนหวย ต่างจับจ้องเลขเด็ด หวยดังโดนใจโดยเฉพาะหวยการเมืองคึกคักเป็นพิเศษ หลังงวดที่แล้วเลขพรรคการเมืองเข้าหลายตัวจนแฟนหวยเฮกันมาแล้วค่ะ ขณะที่การออกรางวัลนะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเดินทางไปออกรางวัล สลากสัญจรณหอประชุมจังหวัดมหาสารคามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ อยู่ที่จวนผู้ว่าเลขที่ 33 ถนน นครสวรรค์ตำบลตลาดอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม 44000 ซึ่งมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ปัจจุบันอายุ 56 ปี ซึ่งเป็นผู้ว่าอันดับที่ 51 ของมหาสารคาม ผู้เข้ารับตำแหน่งเมื่อปี 2563 และรถยนต์ประจำตำแหน่งนะคะ มีจำนวน 2 คันก็คือคัมรี่ทะเบียนรถกไก่ขอไข่ 111 มหาสารคาม แล้วก็ Fortuner 9888 มหาสารคามค่ะ เลขมงคล 03364445 345 521 เลขก้าวไกลนะคะ หลังเลขงวดที่แล้วเข้าทุกตัว งวดนี้เลขทะเบียนรถของทิมพิธา ว่าที่นายกคนที่ 30 ขอขอบคุณคนชลบุรีระยอง เลขทะเบียนรถนะคะ 9282 เลขรถที่ระยอง 7821 แล้วก็เลขรถที่นั่งมาจากกรุงเทพ 9743 เลขแม่ยายธนาธรตามมาก็คือ 30 ตามเลขนายกคนที่ 30 หลังงวดที่แล้ว 731 ตรงๆ เลขท้าย 3 ตัวมาแล้วค่ะสำหรับเลขครบรอบพฤษภาทมิฬ 31 ปี พศ 2535 รัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 เลขวันพืชมงคล 17 พฤษภาคม เลขวันวิสาขบูชา 3 มิถุนายน เลขหางประทัดเศรษฐี 114 ล้าน เลขแก้บนเจ้าพ่อเสือ 303 12 8792 15 628 69 372 เลขพุ่มพวงดวงจันทร์ เลขรำลึก 31 ปี เสียชีวิต 13 มิถุนายน 2535 อายุตอนเสียก็คือ 31 ปี ปัจจุบันอายุ 62 ปี เลขของลูกเพชรสลักจิต ลูกชายของพุ่มพวงแล้วก็น้องสาวนะคะ ล้วงเลขเด็ดปิงปอง แม่ผึ้งได้ 3 ตัวชัดๆ 378 เลขบวงสรวง องค์ท้าวเวสสุวรรณโชคดีท้าวเวสสุวรรณปลดหนี้ วัดเถนพาย เลขหางประทัด 35 แล้วก็ 112 ค่ะ เลของค์ท้าวเวสสุวรรณปลดหนี้เขียนได้เลข 467 ค่ะ เลขสาวไปถ่ายรูปเล่นที่เขื่อนป่าสัก จอดรถไว้ 20 นาที ผึ้งจำนวนมากทำรังที่รถนะคะ ขับกลับบ้านระยะทาง 50 กิโลเมตร เลขป้ายทะเบียนรถ 7753 บ้านเลขที่ 36 เลขพญาบึ้ง 627 แล้วก็ 57 เลขรถกระจกทะลุแมวชิฟูตัวใหญ่ น้ำหนัก 8.5 กิโลกรัม ตกลงมาชั้น 6 ใส่รถทะเบียนก็คือ 9978 ค่ะ เลขอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร เลข 0 1 2 3 8 และ 9 แล้วก็ 032 และ 981 ค่ะ เลขอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย 827 และ 35 เลขทะเบียนรถครูบาคนดังถอยชนดะ เลขรถก็คือ 3557 เลขศาลแม่นางไม้มณฑาทิพย์หรือว่าองค์หญิงมณฑาทิพย์จันเจ้า 62 และ 85 ค่ะ เลขมนต์สิทธิ์นะคะ 045929 ส่วนเลข 911 คนขายดึงให้ เลขนิกคุณาทิพย์นักแสดงชื่อดังจากเสือเผ่นลุ้นเลขไอ้ไข่ วัดสว่างอารมณ์ได้เลข 891 ค่ะ เลขของบิวกิติพัฒน์นักแสดงดังลุ้นเลขขอพร น้องก้าวเลิฟเลิฟ 30 ล้าน ที่วัดสว่างอารมณ์ได้เลข 38 ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ